งานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.ระดับอำเภอสุไหงปาดี สวัสดีค่ะ ขอสรุปผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ผ่านมา ดังต่อไปนี้ค่ะ โครงการส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กปฐมวัย ประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2568 ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลูโบบาตู ตำบลปะลูรู อำเภอสุไหงปาดี กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ 2568 เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2568 ณ ลานประชาสำราญเทศบาลตำบลปะลูรู อำเภอสุไหงปาดี กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ดูแลรักการอ่าน เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปะลูรู อำเภอสุไหงปาดี กิจกรรมสขสปันสุขกับการเรียนรู้ เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสุไหงปาดี ตำบลปะลูรู อำเภอสุไหงปาดี กิจกรรมสขสปันสุขกับการเรียนรู้ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ณ ศูนย์ศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาส ตำบลปะลูรู อำเภอสุไหงปาดี กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ตะกร้าหนังสือเสรีความรู้ ณ ตลาดนัดเทศบาลตำบลปะลูรู อำเภอสุไหงปาดี กิจกรรม DIY เทียนเจนแฟนซีสร้างสรรค์ในกิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสุไหงปาดี
ปิดเทอมสร้างสรรค์กิจกรรมซัมเมอร์
ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ